ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ใครที่อยากได้บัตรเติมเงินมือถือฟรี แล้วก็บัตรเติมเกมฟรีนะครับ ก็สามารถสมัครได้จากด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันด้วยนะครับผม อันนี้คือบิลนะครับที่ผมได้รับเข้ามาจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับผมซึ่งมีชื่อว่า clipclaps นะครับก็เดือนนี้นะครับผมก็ทำเงินไปแล้วประมาณ 2,000 กว่านะครับผมก็มีบิลทั้งหมด 9 บิลด้วยกันนะครับผมนะซึ่งบิลทั้งหมดก็จ่ายเข้ามาครั้งละ 9.75 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับผมนะก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับแอปตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ โอเคครับผมนะก็เปิดเข้ามาผมนะก็เป็นแอปนี้เลยนะเป็นแอปสีเหลืองอันนี้เลยเดี๋ยวลิงก์การสมัครยังไงเดี๋ยวผมก็จะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็clipclaps นี้จ่ายเงินจริง ๆ นะครับ ล่าสุดผมก็ถอนเงินเข้ามาแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้ไอ้เมื่อคืนนะครับผมก็ถอนเงินเข้ามาแล้วก็ ตอนนี้นะครับนี่เลยนะเสร็จสิ้นนะวันที่ 21 นะครับผมก็ถอนเงินเข้ามา แล้วก็วันนี้วันที่ 22 นะครับก็ มีเงินเข้ามาจริง ๆ ด้วยนะครับผม3บิลด้วยกันก็เกือบประมาณ 900 กว่าบาทนะเกือบ 1,000 บาทด้วยซ้ำไปนะครับผมนะ ก็วิธีการเล่นแอปตัวนี้ก็ง่ายๆเองนะครับทุกคนก็แค่เรานะครับมาดูวิดีโอนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้มันนะผมนะให้เวลาตรงนี้ขีดตรงนี้มันวิ่งไปอยู่ตรงนี้เราก็จะได้รับเป็นหีบสมบัตินะหีบสมบัติคือยังไงก็คือตรงนี้เลยนะทุกคน หีบสมบัติก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ 2 อันนี้คือหีบสมบัติจากการเชิญเพื่อน ส่วน 2 อันนี้คือจากการที่เราดูวิดีโอ watch video to get more CS นะครับผมนะ ก็ถ้าเราดูวิดีโอเสร็จมันก็จะเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการดูวิดีโอก่อนนะครับ วิดีโอตอนนี้คือเราเหลือแค่ 40 วินาทีเราก็จะได้รับ หีบสมบัติแล้วนะ ซึ่งเราก็ดูวิดีโอต่างๆ ไปก็ส่วนใหญ่วิดีโอที่เข้ามาก็จะเป็นวิดีโอท้าทายหรือไม่ก็วิดีโอตลกนั่นเองเนาะเหมือนวิดีโอนี้ครับก็เราก็ดูไปนะ ดูดิ วิดีโอตลกวิดีโอที่ว่ามันน่าทึ่งๆนั่นเองเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยคนนี้แข็งแรงมากๆเลยทุกคน เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห โอ้โห <laughs> ก็จบไปหนึ่งวิดีโอนะครับ แล้วก็ดูวิดีโออื่นต่อก็ได้นะ เฮ้ยไอ้ยาเกือบแล้วเกือบแล้วทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นี่ไง <laughs> เกือบแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ เราก็2 1วิปิ้งมันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาหนึ่งอย่างการแจ้งเตือน ก็กดเข้าไป แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีหีบสมบัติให้เราก็กดไปนะ เราก็กดหีบสมบัตินะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งในหีบสมบัตินี้มีแค่ ของรางวัลแค่อันเดียวนั่นก็คือเป็นบัตรโกนั่นเอง บัตร raffle โกนะครับผมก็กดไป อันนี้ผมก็ได้ coin ไป50 coin นะครับผม coin อยู่ตรงไหน coin มันก็อยู่ที่ตรงนี้เลยทุกคนนี่นะ coin นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการทำ แอปตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราไปที่เมนูมีนะครับแล้วก็ไปที่เมนูนี้นะครับผมก็คือเป็นเกม ในส่วนนี้ก็จะมีเกมหลากหลายให้เราเล่นครับก็จะมีเกมที่มีชื่อว่าAquarium ก็คือเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาแล้วก็แบรนด์เน่นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็น Lucky Do นะ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับการสุ่มนะสุ่มคะแนนว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเองเนาะ เหมือนกับเกมเลี้ยงปลาแล้วก็กดไปที่เกมเลี้ยงปลานะครับทุกคนก็จะมีเกมเลี้ยงปลาให้เรามาเล่นด้วยกันนั่นเอง ซึ่งเกมเลี้ยงปลาในส่วนนี้เราก็สามารถจะนำปลาที่เราเลี้ยงไปขายได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นอาหารปลาที่เราสามารถจะนำมาเก็บได้ฟรีๆ เราสามารถที่จะไปดู เพื่อนได้ก็คือกดตรงนี้เลยนะ แล้วก็กดที่ visit นะครับทุกคนเพื่อจะไปเยี่ยมชม ปลาของเพื่อนแล้วก็เราสามารถที่จะนำ อาหารได้นะเก็บอาหารได้ ผมก็เก็บอาหารได้นะครับผมนะ ก็ได้3อันด้วยกันแล้วก็นำอาหารในส่วนนี้นะครับไปให้ปลาของเรากินได้ จากนั้นผมก็ไปกด visit ไปเยี่ยมเพื่อนๆของคนอื่นๆต่อ ผมก็กดเอา steal นะครับเพื่อเอาอาหารปลาเท่านั้นเอง แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนคนต่อไปนะครับเพื่อจะได้รับอาหารปลาของฟรีๆนะ ขอสักประมาณ10คนเราก็จะได้รับอาหารปลาไปประมาณ30แล้วทุกคน30เท่าไหร่30ไปใช่ไหม30เม็ดซึ่ง30เม็ดเราก็ถือว่าปลาของเราก็ ถือว่าอิ่มแล้วล่ะนะ อันนี้ก็โอเคได้รับไป วิธีการให้อาหารปลาก็กดที่ว่าฟีดนะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าปลาของผมอิ่มแล้วล่ะมันอิ่มแล้วก็เราก็ไม่ต้องให้อาหารปลาเพราะว่าปลาอิ่มแล้วเราค่อยมาให้ใหม่ เมนูต่อมาคือเมนู Lucky Do นะเมนู Lucky Do คืออะไรก็กดเข้าไป เป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มภาพมากกว่า ซึ่งต้องใช้เหรียญนะครับโกของเราแลกด้วยนะครับผมซึ่งเหรียญของเราตอนนี้มีอยู่ 3,000 เหรียญนะก็ใช้ครั้งหนึ่งคือต้องใช้200เหรียญก็กดเข้าไป1ครั้ง New Ticket และเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าแล้วก็กดนะขีดขีดนี่แหละ เราจะได้รับอะไรหรือเปล่าอ๋อรับไปเลย10เหรียญนะ ลงทุนไป200รับไป10เหรียญไม่คุ้มอยู่แล้ว <laughs> กดอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเราไม่เข็ด แต่ว่านี้เนี่ยเป็นเราจะเล่นแค่3ครั้งเท่านั้นเองอันนี้ก็ศูนย์ไม่ได้อะไรเลย กดอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ศูนย์เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราออกไปแล้วก็ มาเล่นเกมต่อไปคือเกม777นะอันนี้ก็คือเราต้องใช้เหรียญครั้งละ500เหรียญด้วยกันนั่นเองเนาะดูจากไหน ดูจากไหนดูจากเมื่อกี้นะครับผมนะที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ก่อน ตอนนี้ผมมีอยู่ตรงนี้นะ500เหรียญนะครับทุกคน กดไป new ticket แล้วก็กดวาดรูป มีเลข7ไหมมีเลข7แค่ตัวเดียวทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้รับเงินนะ แต่ถ้ามีเลข7หลายตัวเราก็จะได้รับหลายเหรียญหน่อย เหมือนอันนี้นะเราก็รับไปเลยประมาณ 1,270 เหรียญนั่นเอง ก็เอา770บวกกับ500ก็เป็น 1,250 นะครับก็กดอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนเกมนี้เราจะได้เหรียญเยอะนะ แต่ถ้ามันเสียก็เสียเยอะเหมือนกัน เหมือนอันนี้มี2ก็รับไปเลยแค่277เท่านั้นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปนะครับเกมต่อไปคือเกม Xtreme นะครับก็คือต้องใช้เหรียญทั้งหมด 101,000 เหรียญด้วยกัน กดที่ Xtreme Lottery นะครับผม ก็รอสักครู่หนึ่ง อันนี้คือเราต้องใช้เหรียญของเราทั้งหมดเท่าไหร่ครั้งละ 1,000 เหรียญนะซึ่งเรามีแค่ 2,000 เหรียญ เรามาดูกันผมถือว่ามันยากหน่อยนะเกมนี้ ได้เลขแปลกนะแปลก3ตัวนะครับซึ่ง5 5 5 5ก็เป็นทั้งหมดไม่กี่เหรียญเองนะก็ถือว่าเราเจ๊งอยู่ ไม่คุ้มนะแอปนี้ไม่ใช่เกมนี้ เหมือนอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ขอครั้งสุดท้ายแล้วกันครั้งละ3โอ้โหตรงนี้เราได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ เหลือ300แล้วทุกคน นี่เลยทุกคนได้เท่าไหร่ ได้แค่300เองทุกคนเราออกไปดีกว่าแล้วก็ไปที่เกมนี้ดีกว่าลงทุนกับเกมนี้น่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าเงินของเราตอนนี้มีอยู่แค่ประมาณ300หรือเปล่าเมื่อกี้ถ้า300เราไปเล่นให้หมดกับเกมตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็มันก็คล้ายกับลอตเตอรี่มัน ผมว่ามันไม่ควรที่เราจะเล่นนะเพราะว่า มันเสี่ยงมากเลยเสี่ยงตรงไหนเสี่ยงที่ทำให้เหรียญของเราหมดเหมือนของผมนะตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วผมก็ไม่เอาแล้ว <laughs> ผมแนะนำให้เรามาเล่นเกมอะไรเรามาเล่นเกมเลี้ยงปลาเท่านั้นเองเนาะเพราะว่าเกมอื่นนะครับมันก็ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เรามาเล่น โดยการแนะนำเพื่อนนะครับผมนะแนะนำเพื่อนแล้วก็ดูวิดีโอเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นนะครับผมได้ อะไรได้เหรียญเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานขึ้นหนึ่งครั้งเหมือนมีคน สมัครเข้ามานะเมื่อกี้ถ้าขึ้นหนึ่งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ก็มีคนสมัครเข้ามาผ่าน อะไรผ่าน URL ของผมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่อะไรต่อผมจะพาไปดูที่อีเมลนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีอีเมลเข้ามานะครับผมนะอันนี้เลยนะ ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวผมขอหยุดแป๊บนึงนะ นี่เลยทุกคนนะก็มีอีเมลเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็มีอีเมล3อีเมล1ฉบับแต่ว่ามีหลักฐานการถอนเงินทั้งหมด3ฉบับ3ฉบับด้วยกันนะครับผมนะก็1นะครับแล้วก็2 2ตรงนี้นะ แล้วก็3นะครับผมก็รับไปเลยนะ3ใบ ใบละประมาณ300 บาทก็รวมๆทั้งหมดแล้วก็คือตกประมาณ 1,000 กว่าบาทหรือไม่ก็3ไม่ใช่ 1,000 คือ900 กว่าบาทนะก็คือ 9.75 เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับผม 9.75 9.75 คูณ 3 นะครับรายได้ของวันนี้ก็คือ เท่าไหร่อ่ะ 29.25 คูณกับ 30 877 บาทนะครับที่สามารถทำได้จากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า clipclaps นะครับผมเราก็แค่ดูวิดีโอนะครับก็สามารถจะหาเงินเอาไว้ทำอะไรก็ได้เติมเกมก็ได้หรือไม่ก็เอาไว้ไปซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้เช่นกันเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นแอปตัวนี้ผมก็จะวางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่รหัสแนะนำด้วยวิธีใส่รหัสแนะนำก็คือให้เราไปที่ เมนูที่มีชื่อว่า Reward แล้วก็ไปที่เมนูนี้นะ Redeem นะครับทุกคนแล้วก็ ให้เรากรอกนะครับรหัสแนะนำของเราตรงนี้เลยนะรหัสแนะนำของเพื่อนนะครับผม8ตัวด้วยกัน พอเรากรอกแล้วเราก็จะรับเงินฟรีๆเลยนะครับ1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับผมนะครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชม